สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ครับเอาแบบใหม่ๆสดๆครับมื้อนี้ก้อยกุ้งเต้นพี่น้องเอ้ย
อุ้ย ยังเต้นอยู่เลย
โคโยตี้พี่น้อง
ครับ เบิ่งซิ่วครับมีซิ่วนำ
ปลาซิวอ้าวพี่น้อง
แม่นมื้อนี้ผักแกมกับบัวลายครับมีหมักถั่วกับหมักแตงแต่ว่าทางติบข้าวนี่โอ้ยมาเป็นแบบติบข้าวใหญ่เลยครับข้าวฮ้อนๆครับมื้อนี้ตั้งใจเอามากินกับก้อยกุ้งยามมื้อแลงครับเบิ่งข้าวเหนียวเฮาข้าวโอซัวเลยครับมา
ตั้งใจ เฮ้กินเลย
กินเลยครับ
พ่อดำจกมานี่
จกไปผุนน้ำเนาะ
จ้ะ
มาแม่นกมา น้องกันครับ
จกแล้วแค่
โอ้ย
คือแสบแห้งแท้หรอเนี่ย
แซ่บๆมื้อนี้ ยังเต้นอยู่เลยครับ
นี่
ทำยังไงเนี่ย
ขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้องท่านใดผู้เพิ่นบ่กินดิบ
ลุยพี่น้องลุย
ลุยครับลุย
เบิ่งเลยเบิ่งเด้อ
เขาคืออยากที่มือบ่ดำแต่ว่า
มันโดดในปากแล้ว
มันโดดให้ไป
ต้องให้
ขออนุญาตใส่ทั้งซิ่วครับ
ต้องให้มันต้องให้มันหยุด
แต่ปลาซิ่วมาบ่หลาย
พอ
เวลา
ตัวครับ
ดำจองร้านเหรอจ๊ะ
ก่อน
แม่น
แซ่บคัก
อยากลองกินมะเขือ
มันอยู่ในปากเลย พินฝีมือมันนกเยี่ยมอร่อย
ให้จักโลครับ
หามือโลก
มือหลกเลย
แมน
มื้อนี้พาเพิ่น
เจ็บเลยเจ็บมือโลก
มาเปลี่ยนบรรยากาศครับ มาได้นั่งกินอยู่สวนมะพร้าวเพิ่นครับ
ระเบิดกินเป็นเนาะ
เพิ่นมีหนองซาเพิ่นว่า
มือ
มีกุ้งได้ว่าซั่น
อื่นก็กิน กุ้งเต้นเด้อ
คันจะกินสดๆมาเพิ่นว่า
แซ่บแห้งเนาะเบิร์ดเนาะ
ระเบิดสอบ
สวนเพิ่น กุ้งเต้นสดๆครับ
มะเขืออ่อน
แซ่บแบบบ่บอกใครเลย
<laughs> มื้อนี้มาครบสุดครับมื้อนี้
มากินกุ้งเต้นนำกัน
เด้อเอาเขาเอาปลามากินน้ำ
เฮ็ดหยังคะ มุม
ครับบ่ระเบิด
อืม
ของมักระเบิดเลยได้ครับ
ปลาซิวอ่าวพอดำ
ตัวใหญ่ๆครับพอดีปิดคำเขา เอา
คือซูชิเลย
แซ่บบ่พอดำ
เขาว่า
เขากับเขาหอนๆเลยพี่น้อง
ปลาทอง
นั่นแบบว่า มันจะออกขมนิดหน่อยนะครับ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งล่ะ
บ่แม่นสาบว่าสิขมแห้ง
ทำยังไงเลย
ข้าวยับก็ แซ่บ
งับเขา
ระเบิดถึกใจ
คันได้นั่งตักบ่ดำนี่แซ่บเลย
เราขอแห้งเลย
ได้ซิ่ว3ตัวเนาะ
สี่หาตัวได้หนูเห็นนะ ได้ตัวอยู่
พอดำ
จับ
ค่ะ
บ่มึนง่ายดอก
แม่น
เอาบรรยากาศ
เป็นลาบเป็นก้อยครับแซ่บ กินซุ่มกันหลายคน แซ่บจนหมดขั้นกัดบ่ฮู้เมื่อพุ่นล่ะ
อืม
มันดูคำใหญ่ๆครับ ดูนะ แต่ละคำนี่ต้องได้ซิ่วโป๊ก
อืม แซ่บบ่
ขมนิดๆ
บ่ได้ขม
อืม
กบมาพริกลูกโดดมีคู่วางฮะ น้ำหลอกมะพร้าวฮะข้างล่างมันนกก็มีเห็นปะ
อย่างกระพริบ อืมว่าผมพี่
มาพริกลูกโดด
เพิ่งสังเกต
นึ่งสิปลาลูกโดดมาสู่กิน
โอเค
<laughs> รายการนะครับ
กินหมดปลา กินหมดปลากินหมดปลา
อืม
เห็นปะ
เดี๋ยวไป
เล่นสูตรฮักของเราเลยครับ <laughs>
มาแล้วพี่น้อง ลูกโดด
แบบว่า เพิ่นบ่ค่อยเน้นยานะครับ เพิ่นปลูกธรรมชาติ
พ่อดำพ่อดำลูกโดด
เค
พี่น้องลูกโดด
เอาว่าไหวฟังนี่
ลูกโดดก็สิได้มองน้ำอยู่ดอก
เออกินกิน
มักแน่อยู่ได้บ่าวดำกับลูกโดดก็ได้
พริกหวานพ่อดำนี่พริกหวานพี่น้อง
กินดิ
กัดเลยหวาน
มันหวาน
เสือโรดเสือไปน้องโรดมันลงประตู
มันจะได้แก้ข้าวครับ
นี่พอดำซิ่วนี่
ลูกโดดเฮา
อืม
เป็นอะไรบ่
กุ้งเต้น
นี่นี่แม่นกได้ลูกโดดหน่อย จับไว้เด้อจับถาดไว้เด้อ
จวด
พอดำซิ่ว
เป็นไง
จวดจวด
อืม
แสบแห้งบ่
เอายามมื้อแลงอันนี้ก็แซ่บเนาะ
อือหือ
สรุปเผ็ดบ่
เขาหายเป็นอยู่บ่เนี่ย
หายเป็นเผ็ดนะนี่ อยู่กับรายการ
พอดำได้ซิ่วแล้ว
ซิวโป๊กอีกแล้วครับ <laughs> ซิวตัวใหญ่
คำเข่าตาสวด
มึงเรื่องมันจีดินมึง
ดีเนาะ
กัดกัด
ลูกอีสานพี่น้องกินได้ทุกอย่าง
<laughs> ถ้ากินนั่นกินเบิดครับ แต่ว่าเมนูกุ้งเต้นนี่
ยำ
แซ่บ
กุ้งหวาน
บ่มีกินข้าวหยังนะครับ
บ่ได้กินดูเด้อค่ะพี่น้องบ่ดราม่าเด้อค่ะเด้อ
แม่น
มีอีกหลาย
ผู้มักอะแซ่บเหมือนกันครับ
แซ่บแห้งนะหนู
แม่นจ้ะ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี
ถอยทับได้แล้วบ่เนี่ย
นั่งเนาะ
เผ็ดบ่
แซ่บ
มะเขือกับมะเขืออ่อนๆ
ซอยวุ้นก็
ซอยวุ้นนะ
มันกัดไปนำ
มันก็ให้
ข้าวฮ้อนครับ ปั้นกัน
มันคือการลูก
แซ่บแฮงน้องวุ้นก็ได้ <laughs> เฮิงๆ ครับ จั่งสิได้มีโอกาสถ่ายกับลูกกับเต้า เพราะว่าเพื่อเพิ่นก็สิเลิกโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่ามาค่ำนะครับ มาถ่ายอยู่ทุ่งนาเพิ่น อยู่ตีนภูพอดีครับมื้อนี้
แซ่บจนหน้าดำเลยเนาะเนาะ
เอาครับ
บ่อยากคือไก่แม่นกเลย รู้สึกว่าดำ
เบิ่ง จัดคำใหญ่ๆ เลยครับ
พี่น้องถามเข้ามาหลายว่าแม่นกใส่ครีมหยัง เข้าไปเบิ่งในติ๊กต็อกเด้อค่ะพี่น้อง พิมพ์เข้าว่าฮักนกชาแนล แล้วกดเข้าไปในตะกร้าเลยค่ะ
จะมาแข่งกันนะ
กลิ่นมันดี
รูขุมขนกระชับ แล้วก็ลบเลือนฝ้ากระจุดด่างดำ
ไป บักพริก
กินข้าวแลงแบบแซ่บแฮงครับมื้อนี้
คันมือเลย
บักพริก
แม่นกอิ่มเลยเด้อ
แม่นกอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
ค่อยทับเลย
ค่อยทับ ค่อยทับ
เฮ็ดข้าวน้อยๆ ครับ เอากุ้งหลายๆ บาดนี้
ให้พ่อดำ
ซูชิกุ้ง
พ่อดำเลย
เอาอีกเดี๋ยวบ่นี้พ่อดำ
เอาเลย
มะพร้าวครับ
เผ็ดเผ็ด แค่นั้น เผ็ด
เอาสดๆ ครับ เอาข้าวน้องเลยมาเลย แซ่บจวดครับ ขอบบุญขอบคุณสำหรับพี่น้อง ผู้เพิ่นชวนมากินกุ้งครับมื้อนี้ แซ่บหลาย เต้นครับ อิ่มพอดีครับมื้อนี้ <laughs> เต็มกระโตกเลยครับ เอา มื้อนี้ครับ ขอบบุญขอบคุณ ว่าสิเป็นทางพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะ ทางยูทูบก็ดีครับ ทางติ๊กต็อกก็ดี
เบิดเลยพี่น้อง
<laughs> เหลือบ่หลายครับ หมานครับมื้อนี้ มีทั้งวิธีถ่ายเพิ่นเบิ่งนำเนาะ
อะไรเดี๋ยวเบิ่งยังเอาอีกอยู่
ถ้าเบอร์บ่ทันอิ่ม
เบอร์เอานี่ โอเค
สูตรฝีมือแม่นกละว่าแซ่บแฮง
อ่ะ สู้อีกครับ
มากินสดๆ ครับ มื้อนี้อยู่สวนมะพร้าวเพิ่น
มันมีในหยาอ่ะ
บรรยากาศยามแลงๆ เนาะแม่นกเนาะ
แม่น พ่อดำ ขอบคุณพี่น้องไว้
มื้อนี้กินเบิด
ค่ำแล้ว
ทุกคนครับมื้อนี้ เอ้า ขอบบุญขอบคุณครับ
อุ้ย ระเบ้อแซ่บ
ถ้าเบาระเบ้อก่อนจะข้าว
จะกินอ่ะ
แล้วยัง
พ่อดำเลย พ่อดำ
เอาอีกนิดนึง
ที่คลิปเลยมันค่ำแล้วพ่อดำ
ปิดเลยบ่ครับ มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ
แซ่บแฮงพี่น้อง แซ่บแฮง เบิดเลย เบิดเลย
คักๆ